สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยนะคะ นี่เลยเนาะ กับกิ๊กของยายจ่อยนะคะยายจ่อยซ่อนกิ๊กเอาไว้ค่ะพี่น้องค่ะเรามาจัดการเปลี่ยนกระถางให้กิ๊กกันนะ เป็นอะไรกับยายจ่อยนะที่มันนี่นะคะ เป็นเขาเรียกอะไรไม้ด่างใช่ไหมไม้ด่างเห็นเขาฮิตกันนะคะ แต่ไม้ด่างของยายจ่อยนี่ก็พิเศษนะคะ พิเศษมากๆเลยเดี๋ยวเป็นค่ะ นะก็คือไม้ด่างของยายจ่อยนี่ก็พิเศษมากๆเลยนะคะ นี่นะอันนี้สายพันธุ์มาจากเขาเรียกอะไร มาจากอเมซอนไม้ป่าอเมซอนนะคะ นี่เนาะคือที่เมืองไทยยังไม่มีแน่นอนนะคะ ยังไม่มีใครมีนะยังไม่เคยเห็นใครนี่เลยแต่ยายจ่อยวันนี้ยายจ่อยก็มานี่เลยทำการเปลี่ยนกระถางเนาะเปลี่ยนกระถางให้เขาก่อนนะก็คือนี่เลยนะนี่นะคะ ลักษณะใบของเขาเนาะใบของเขาก็จะด่างแบบนี้นะคะด่างแบบนี้เนาะก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะพี่น้องขาเนาะอันนี้ต้นหนึ่งนะเดี๋ยว อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนี่คือโบชัวมาจากอเมซอนจริงๆอเมริกาใต้นะคะอเมริกาใต้เนาะไม้ป่าอเมซอนอันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งอุ้ยแล้วเขาเอาออกไงอะเอาเขาออกไงอะนี่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้เห็นไหมลักษณะใบของเขานะคะเดี๋ยวยายจ่อยจะให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้ยายจ่อยเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนกระถางก่อนนะคะเปลี่ยนกระถางเนาะ นี่ก่อน ก็คือจะให้เขาอยู่ในที่ใหญ่ขึ้นลักษณะเขาก็สวยงามนะคะซึ่งอันนี้ยังไม่เห็นนะคะที่พี่น้องๆที่เมืองไทยยังไม่เห็นเนาะยังไม่เห็น โอเคนะ มันเกะกะ ฟังไม่ก่อนนะยังไม่เห็นนะพี่น้องยังไม่เห็นนะคะใบแบบนี้นะคะไม้ด่างลักษณะแบบนี้เนาะเดี๋ยวยายจ่อยจะ ดูแลรักษาไว้แล้วยายจ่อยจะเอากลับเมืองไทยนะคะอยากเอากลับเมืองไทยเอาไปฝากพี่ๆน้องๆนะ ยายจ่อยมีความคิดว่ายายจ่อยเพราะว่ายายจ่อยต้องทดลองก่อนเนาะว่าอยู่ที่นี่เขาจะไอ้นี่ไหม เขาอยู่ได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวดูโบรชัวร์เขาก่อนนะต้องใส่แว่น ก่อนนะคือ สภาพอากาศนะเดี๋ยวต้องอ่านก่อน สภาพอากาศเนาะ ไม้ชนิดนี้นะคะ ห้ามกินเนาะเขาเขียนไว้ว่าห้ามกินนะคะ อยู่ในที่แบบไม่แดดจัดนะคะ ไม่แดดจัดเนาะไม่ฝุ่นแดดนะคะ ไม่ฝุ่นนะคะแล้วก็รดน้ำนะคะ2 ครั้งต่อ1อาทิตย์นะคะรดน้ำ2 ครั้งต่อ1อาทิตย์ อากาศที่เขาอยู่ได้นะคะ ต่ำสุดนะคะ15 องศาเซลเซียสนะคะสูงสุดอยู่ในสภาพอากาศสูงสุดก็คือ23 องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นแล้วก็จะประมาณนะคะ การดูแลรักษาก็ประมาณบอนสีนั่นแหละนะคะ คือไม่ชอบแดดแบบเปรี้ยงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นอยู่เมืองไทยเราได้อยู่เมืองไทยเราได้จริงๆนะ แล้วมันเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยพี่น้องยายจ่อยชอบมากนะแต่ตอนนี้ยายจ่อยต้องรักษาเขาไว้เขามีหัวนะคะ ลักษณะเขามีหัวเดี๋ยวจะให้ดูว่าลักษณะของการขยายพันธุ์ของเขาจะเป็นแบบไหน ซึ่งยายจ่อยเห็นแล้วว่ามันมีเขาเรียกอะไรเขาไม่มีหน่อเหมือนขาเลยอะพี่น้อง นะ มันมีหน่อเหมือนขาเนาะเดี๋ยวยายจ่อยให้ดูนะคะนะ ใส่แว่นก็เดี๋ยวโอเคนะ นี่ โอ้โหดูสินะยายจ่อยขอดูหัวมันก่อนได้ไหมลักษณะหัวเขาเป็นยังไงดูก่อนนะเฮ้ย เงาเขาอยู่ไหนเนี่ย นี่ลักษณะเขามีหน่อนะคะหน่อเหมือนหน่อข่าหน่อเอื้องทั่วๆไปอ่ะพี่น้องนะถ้าหัวเขาอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวดูหัวก่อนนะหัว ยายจอยอ่ะต้องพิสูจน์ว่าเขามีหัวมีเงาแบบไหนลักษณะแบบไหนนะ หัวตรงไหนอ่ะ ก็คือเดี๋ยวนะว่าลักษณะของเขามีหัวไหมนะเราจะขยายพันธุ์ยังไงนะวิธีขยายพันธุ์ น่าจะเป็นขยายพันธุ์ตามหน่อนี่แหละนะคะ คือไม่เห็นหัวนะพี่น้องเนี่ย หลับ นี่ นะ ยายจ่อยไม่เห็นหัวไม่มีหัวพี่น้องนะ คือมันไม่มีหัวนะ ก็คือ มันเป็นกออะนะ มันเป็นกอเหมือนกอขานะพี่น้องมันเป็นกอเหมือนกอขาเลยอะ เออไม่ใช่มันเหมือนกอกระชายเหมือนกอกระชายนะลักษณะเหมือนกอกระชายแต่มันไม่มีหัว ยังไงนะ <laughs> เอากับยายจ่อยแต่จากรองเท้าที่สุดอะก็คือมันขยายพันธุ์แบบไหนนะ ก็คือหัวมันอยู่ไหนอะนะ โอ้ลองลอยลอยพี่น้องนี่จนหมดแล้วอะคือไม่มีหัวจริงๆนะคะพี่น้องค่ะเนาะไม่มีหัวนะแต่ว่าน่าจะขยายพันธุ์แบบนี่แหละต้นเล็กๆนี่แหละคือหน่อนะคะขยายพันธุ์แบบหน่อเนาะเออยายจ่อยจัดการแล้วล่ะนะ นี่เลย กิ๊กกิ๊กเด็กยายจ่อยแอบปะขึ้นมา เอา ขึ้นโอ เค เลย นี่นะ นี่เป็นพันธุ์จากอเมซอนนะคะป่าอเมซอนเนาะป่าดิบดงดิบนะคะ แต่เขาน่าจะเอามาทำแบบยังไงอะเอามาทำขยายพันธุ์อะแล้วเพื่อเป็นไม้เศรษฐกิจเนาะพี่น้องเขาจะทำเป็นแบบนั้นถ้าไม่อย่างนั้นเราก็คงจะเอามาขายไม่ได้นะ เพราะมันเป็นไม้ป่าใช่ไหม นี่เลย ยายจ่อยจะเอากลับเมืองไทยนะคะยายจ่อยจะเอากลับเมืองไทย นี่เลย ยายจ่อยจะเอากลับเมืองไทยเอาไปแจกพี่ๆน้องๆเอาทำไมมันเอียงเงี้ย เราก็หักกันโอ้ย มือยายจ่อยมันไม่ค่อยจะนี่ นี่นะโอเคได้แล้วหนึ่งต้น ได้ ละนะ ได้แล้วหนึ่งต้นนะ ยายจ่อยก็ส่งของยายจ่อยไปเรื่อยละพี่น้องค่ะนะคะเนี่ยก็คือยายจ่อยชอบนะคะชอบต้นไม้ต้นอะไรแบบนี้เนาะใส่กระถางแต่ว่าใส่กระถางแล้วเดี๋ยวจะรดน้ำนะโอเคมันก็จะสวยใช่ไหมใส่กระถางที่มันให้มันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่นะได้แล้วหนึ่งต้นมาต้นที่สองใส่กระถางนี้ ถ้ายายจ่อยจะเอาไปจริงๆยายจ่อยต้องตัดใบนะคะตัดใบออกหมดเลยนะ ยายจ่อยต้องตัดใบออก เราก็ต้องเอาไปรักษาเอาไปชำกันใหม่อะนะ เพราะว่าที่บ้านยายจ่อยเองอะที่บ้านยายจ่อยที่เมืองไทยเองไม่มีใครเขาสนใจชอบต้นไม้ใบด่างแบบนี้เนาะไม่มีใครเขาชอบไม่มีใครเขาเล่นกันพูดง่ายๆญาติพี่น้องของยายจ่อยเขาทำไร่ทำนากันเนาะเขาสนใจแต่งานไร่งานนา เขาไม่สนใจหรอกต้นไม้ ใบไร่สวยๆงามๆแบบนี้เขาไม่สนใจเขาสนใจปลูกของกินอย่างเดียว นะ นี่โอ้นี่เลยสวยไหมอ่ะสวยนะเนาะ นี่นะคะกับกิ๊กของยายจ่อยเองค่ะนะคะ แอบป้าซื้อมา ขอตังป้าทุกวันอ่ะ ขอตังป้าทุกวันจน เราก็ไปซื้อต้นไม้ไปซื้อกิ๊กมาเอามาซ่อนไว้นะพี่น้องจริงๆเอามาซ่อนไว้ก่อน แล้วพอเวลานั้นแล้วยายจ่อยก็นี่เลย วันๆอ่ะ ยายจ่อยก็มาอยู่กับต้นไม้ของยายจ่อยใช่ไหมก็มาอยู่กับงานของยายจ่อยแบบนี้แหละนะ ยายจ่อยไม่ได้ไปไหนอ่ะ นี่เลยนะ อ่ะโอเคเสร็จแล้วอีกหนึ่งต้นนี่ก็เป็นอะไรที่โน้ นี่ ว้าวอันนี้ก็รดน้ำก็บอกให้รดน้ำสองครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมคะนี่เลยเนาะ นี่นะคะมาชมภาพกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ยายจอยทำเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเปลี่ยนกระถางให้เขาเสร็จแล้วเนาะนี่นะคะเป็นไม้ป่าอเมซอนนะคะจากอเมริกาใต้นะคะ สายพันธุ์นี้นะคะ ซึ่งยายจอยไม่ทราบชื่อนะคะ ไม่ทราบชื่อของเขาเนาะรู้แต่ว่ามันมาจากอเมริกาใต้จากป่าอเมซอนนะคะเนาะนี่ก็ลายหนึ่งนะคะด่างอีกลายหนึ่งคือลายเขาก็จะแตกต่างกันนะคะ ความสวยความงามของเขาก็จะแปลกแตกต่างกันไปเนาะพี่น้องค่ะยายจอยยังไม่เห็นนะคะ ว่าพี่น้องที่เมืองไทยที่ทำคลิปออกมานะคะ ว่าเขามีไม้ชนิดนี้นะคะ พี่น้องแต่จริงๆอ่ะยายจอยจะเอากลับไปฝากพี่น้องอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ที่คนที่สนใจเนาะคนที่สนใจชอบนะคะ ชอบเลี้ยงไม้พวกนี้นะคะยายจอยก็จะเอาไปฝากเนาะนะคะ ซึ่งยายจอยต้องดูก่อนว่าที่นี่อากาศที่นี่เขาจะอยู่ได้ไหมอะไรไหมนะคะ ต้องดูก่อนเนาะแล้วลักษณะของเขานะคะต้นนี้นะ สำหรับต้นนี้ เขามีดอกนะคะ นี่เลยแล้วไม่ทราบว่าดอกตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีปลายตรงนี้นะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้ไหมยายจอยจะต้องดูนะคะ ต้องดูก่อนรอดูก่อนนะคะ ว่าเขาจะขยายพันธุ์ได้ไหมหรือว่าเขาจะตัดตรงนี้เนี่ย เอาไปขยายพันธุ์นะยายจอยต้องดูก่อนคือมีหลายดอกนะ นี่ก็ใช่นะนี่ก็ใช่นะเนี่ยนี่ก็ดอกเขานะคะ ลักษณะก้านของเขานะคะก้านดอกก้านอะไรก้านก็จะเป็นสีนี้เลย สีแดงนะคะ สีแดงใต้ท้องใบก็จะเป็นสีนี้ แต่นี่ข้างบนใบก็จะเป็นสีนี้นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลย ส่วนอันนี้ลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีขีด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 ของเขาประมาณนี้เนาะใต้ใบก็ม่วงเข้มเลยนะคะ อันนี้ม่วงเข้มเนาะอันนี้ไม่เข้มนะ อันนี้ไม่เข้ม อันนี้เข้มมากเลยนะคะ ลักษณะเนาะลักษณะนี้ใบอ่อนเขาก็จะเป็นเขียวอ่อนแบบนี้ใช่ไหมคะนี่เลย จริงๆนะคะ พี่น้องคะยายจอยอยากให้ ทางเมืองไทยอ่ะได้มีนะคะได้มีได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะคะ ก็คือเขามีโบรชัวร์มาให้นะนี่เลย วิธีการดูแลนะคะ นี่เลยนะ ก็ห้ามกิน อันนี้ก็เป็นไม้ที่แบบไม่ชอบแดดจัดนะคะ ไม่ชอบแดดจัดตรงนี้นะรดน้ำตรงนี้นะคะ อาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะ นี่สภาพอากาศที่เขาอยู่ได้ต่ำสุดนะคะ ต่ำสุดก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคเนาะพี่น้องคะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะกับไม้ด่างของยายจอยนะคะ ไม้ด่างลายสวยๆของยายจอยนะกิ๊กยายจอยยายจอยเอากิ๊กมาแอบไว้ในบ้านเนาะโอเคนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามเนาะแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปนะคะว่ายายจอยจะไปเอากิ๊กอะไรที่ไหนมาอีกนะคะเนาะขอบคุณมากๆนะคะพี่น้องค่ะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายจอยด้วยเป็นกำลังใจให้ยายจอยให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พี่น้องค่ะบ๊ายบาย